สวัสดีครับเราให้ดูตัวเรือนที่ทำด้วยทองคำขาว กับแหวนพลอยไพลิน ครับ เป็นแหวนพลอย ที่ทำขึ้นมานะครับวงเล็กๆก็สวยดีครับ แหวนพลอยไพลินแท้ ร้านเจเจมส์จันท์จังหวัดจันทบุรีนะครับ ตัวเรือนน้ำงามเลยครับพลอยน้ำงามเลยครับดูไกลๆก็แวววาวสีไม่เข้มนะครับสีกำลังสวย ถ้าท่านสนใจทางทำเองหลายๆวงก็ มีส่วนลดพิเศษนะครับ ช่วงนี้ เป็นช่วงที่เรา โปรโมชั่นนะครับสนใจก็โทรไปคุย ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง ร้านเจเจมส์จันท์จังหวัดจันทบุรีครับ พลอยไพลินน้ำงามครับตัวอย่างแหวน จะใช้สีอื่นก็ได้ครับสีเขียวสีเหลืองสีขาวทั้งหมดก็ได้ สีแดง ใช้ได้ครับชอบสีอะไรหรือสลับสีก็ได้ครับ แบบนี้